สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่กกมกล้องเกมมิ่งนะฮะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปเอา 400 Moneda ในแผนที่
Do you like funerals?
เมโซโซอิโก้นะฮะ
Animals?
แผนที่นี้นะฮะ เอาละเดี๋ยวเราไปกันเลย สำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังไม่รู้นะฮะ เราจะเอาเงิน Moneda ไปไว้ซื้อของต่างๆในตลาดมืดนะฮะเอาละพอมาถึงแล้วให้วิ่งออกไปทางขวานะฮะ พอวิ่งออกไปเนี่ย เราจะเห็นกลุ่มควันสีดำแล้วก็มีภูเขาเล็กๆอยู่ เราจะวิ่งไปทางนั้นนะฮะ
Lola, do you know where the visitor center is?
เป็น จุดเดียวกับจุดที่เราต้องไปเอาระเบิดเพื่อทำภารกิจ
¿Qué coño? You charging me for this? Who's it?
วิ่งไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงนะฮะ
You show yourself. Oh yeah, I found the visitor center. Not sure what the code is though.
เอาละพอมาถึงจุดภารกิจแล้วเนี่ยให้วิ่งตามผมเข้ามาทางนี้นะฮะ
I'll find her.
Suerte.
ถ้าเข้าทางอื่นมันจะมีกับระเบิดอยู่ เข้าทางอื่นก็ได้แต่ระวังกับระเบิดด้วยนะฮะ เสร็จแล้วก็หันซ้าย ตรงนี้ก็มีกับระเบิดระวังกับระเบิดด้วยนะฮะ แล้วก็มาเข้าประตูทางขวา กุญแจจะอยู่ตรงนี้นะฮะ จะหยิบกุญแจแล้วไปเอาเงินก่อนก็ได้ เอาละเสร็จแล้วก็ออกมาทางเดิม หลังจากนี้เราจะวิ่งไปตรงจุดที่มีไดโนเสาร์ตรงนั้นนะฮะ ไปทางทิศนั้นนะฮะ เราจะวิ่งไปทางทิศนั้น เอาละพอมาถึงไดโนเสาร์ตัวนี้แล้วเนี่ยหันขวา จะเห็นรูปไดโนเสาร์ที่เป็นนกอยู่ กล่องเงินจะอยู่ตรงนั้นนะฮะ ตัวนี้นะฮะ กล่องเงินจะอยู่หลังรูปปั้นนะฮะ นี่นะฮะ เราเจอกล่องเงินละ เอาล่ะ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะฮะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะฮะ เอาล่ะ ขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่รับชม